เสก
ตะโก้ไปตะโก้เดินตะโก้เดิน
บีบออกมาดิเฮียไหนเราเสกเข้าไม่ได้เนี่ย
เอ้าทำไมตายเองวะ
ไม่อยู่กันเยอะเวลาอยู่ครบมึงก็ไปกันก่อนเลยกูกำลังเดิน
โอ้ยมีแค่ไม่กี่
มีผมอยู่
เนี่ยมึงก็บีบมารับมึงนี่ไงเนี่ยหน้า
ไปเลยผมคุมให้
มีแค่10 กว่าตัวเอง
ยกแลนใครแลนวะ
มาแล้ว
มาแล้ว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 ไปเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินมา มาเดินมาเดินมาเดินมา
มา
แจกเกาะแจกเกาะก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นแจกเกาะก่อนเวลามี ตีคอเดียวเท่านั้น ยืนทับพีแจกเกาะ ขออย่างเดียวอย่าหยุดเดินนะ บ้านนี้ต้องเดินนะ แต่เกาะซับกูซับกูโวซับเสก มาขึ้นมาเวทนำก่อนเวทนำหน้าก่อนระวังตาย ขึ้นมา เดินอย่างเดียวนะฟังกูนะ
ซับโวซับโว
ซับโว3 2 1เข้าเข้าหมดเข้า
ต่อยนะมองอ่ะ
ไปเลยแล้วเดิน เดินเลยเดินก่อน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 เดินมา เดินมาเดินเดินอีก
กระแทกแลนข้ามไป
เดินอีกเดินอย่างนั้นแหละเดินอีกได้เดินมาอีก เดินอย่างเดียวเดินอย่างเดียว3 2 1เดินเข้าลงเลยเดิน เดินเลยเดินเลยเดินอย่างเดียวเดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตายนั่นไงเฮียพวกมึงเดินช้า
ไปเดินเดินเดินต่อเดินต่อเดินมาแลนมาขึ้นหินทับหินเลยทับหิน
ทับหินโว
คูแกนไปคูแกนไปคูแกนนั่นนั่นอยู่บนอยู่บนอยู่บนตรงหลังอยู่บน
กูโบ
แลนหินอยู่แลนหินอยู่แลนหินอยู่
แลนไว้แลนไว้แลนไว้
ไปลงไปเล่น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 กูแลนให้กูแลนให้
แลนก่อน
ซับกูอย่างเดียว
แลนอยู่แลนอยู่
ซับกูอย่างเดียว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  ซับกูอย่างเดียวซับกูอย่างเดียวกำลังแลนอยู่
หลังไว้นะคนนึง
กำลังแลนอยู่กำลังแลนอยู่ซับอย่างเดียวซับกูอย่างเดียวซับกูอย่างเดียว ผีมันตายนะ
คูเดโวมันตายคูเดโวมันตาย
ตีแตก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 จะหมดแล้วจะหมดแล้วมันจะหมดหีแล้ว
ซับอยู่เรื่อยๆซับบีซับ
มีแรงตลอดมีแรงตลอดมีแรงตลอด
เฮ้ยไปออนก็ตีแตกไอ้เหี้ย
มีแรงตลอดมีแรงตลอดมีแรงตลอดเฮ้ยต้องแตกแล้วไอ้เหี้ยต้องแตกแล้ว
ต้องแตก
เต้นแอดด้วยเต้นแอดด้วยบาดเต้นแอดด้วย
ตีอยู่ตีอยู่
ซับบีอยู่ซับบีอยู่
เต้นแอดด้วย
กัน
ตั้งนะมาตั้งดีๆมาตั้งดีๆ